โอเค วันที่สองเราไปกันต่อนะครับทุกคน สถานที่แห่งแรกเราจะพาทุกคนไปที่ปราสาทชิมาบาระและท่าเรือชิมาบาระไคโกะหลังจากนั้นปิดท้ายด้วยปราสาทมัตสึโมโตะกันนะไปกันต่อ
เริ่มวันใหม่ด้วยการเยี่ยมชมปราสาทชิมาบาระป้อมปราการที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และทัศนียภาพที่สวยงามที่ยังมีกลิ่นอายของเมืองในสมัยโบราณอยู่และถูกสร้างขึ้นช่วงประมาณต้นของเอโดะดังที่สุดแล้วในแถวนี้ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พำนักผู้ครองแคว้นนี้เท่านั้น
ที่ ของ
ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งน้ำอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำใต้ดินที่ใสสะอาดนอกจากนี้ยังมีบริการให้ยืมชุดนินจาและซามูไรได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานอีกด้วยค่าเข้าผู้ใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเยนเด็กจนถึงมัธยมปลายสามร้อยห้าสิบเยนใครเป็นสายล่าแต้มก็จะมีให้ปั๊มกัน
ได้ เพราะ
สามสี่ จุดเลยนะครับแต่ละชั้นจะจัดแสดงเรื่องราวต่างกันไปชั้นที่หนึ่งจะเป็นวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของคนญี่ปุ่นในสมัยก่อนชั้นที่สามจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการสู้รบชั้นที่สี่ก็เกี่ยวกับยารักษาโรคเครื่องทำยาเครื่องบดยาและของตกแต่งภายในบ้านชั้นที่ห้าเป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาของเมืองชิมาบาระและจัดแสดงงานศิลปะต่างๆบนชั้นนี้ด้วยไปที่ชั้นบนสุดชมวิวแบบพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาเรียกได้ว่าคุ้มมากๆนอกจากนี้ผมยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมซามูไรอย่างเร่งรัดอีกด้วยรู้สึกเหมือนเป็นนักรบเลยนะครับ
กับ
เราไปต่อกันจุดที่สองนะครับจะล่องเรือชิมาบาระไคโกเป็นเรือเฟอร์รี่ยังเมืองคุมาโมโตะลมทะเลและกลิ่นอายของมหาสมุทรจากนั้นก็ถึงเวลาขึ้นเรือเฟอร์รี่จากท่าเรือชิมาบาระไคไปยังเมืองคุมาโมโตะลมทะเลกลิ่นอายของมหาสมุทรและโอกาสจะได้พักผ่อนบนผืนน้ำเรือเฟอร์รี่มีวิวภูเขา
ไป โก โต ที่ เรือ อุนเซ็น
ที่สวยงามในระยะไกลสวยงามมากๆใช้เวลาข้ามฟากถึงฝั่งคุมาโมโตะแค่สามสิบนาทีเองครับเราจะจองตั๋วหรือว่าไม่จองตั๋วก็ได้แต่ถ้าจองตั๋วก็จะได้ลงเฟอร์รี่ในเวลาที่เราต้องการส่วนถ้าใครไม่จองตั๋วถ้าในเวลานั้นเฟอร์รี่เต็มก็จะต้องคอยในเที่ยวถัดไปเรือมีหกเที่ยวในหนึ่งวันและเรือจะออกทุกๆสี่สิบห้านาทีโดยสารต่อคนคนละ
ถ้า
หนึ่งพันห้าร้อย เยนและถ้าเอารถขึ้นเรืออีก หกพัน เยนต่อคันถึงฝั่งกุมาโมโตะจุดที่สามปราสาทกุมาโมโตะอันสง่างามปราสาทแห่งนี้มีขนาดใหญ่และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ปราสาทกุมาโมโตะเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของจังหวัดกุมาโมโตะซึ่งถือเป็นหนึ่งในสามปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นสร้างขึ้นโดยขุนศึกคาโตะฮิโยมาสะตั้งแต่ปี
จัง ซึ่ง สะ
หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง ใช้เวลาสร้างกว่าเจ็ดปีและเต็มไปด้วยป้อมปราการเพื่อขัดขวางผู้รุกรานปราสาทแห่งนี้ต้านทานการปิดล้อมนานห้าสิบวันในช่วงกบฏซัตสึมะแม้ว่าจะได้รับความเสียหายอย่างหนักจากแผ่นดินไหวในปี สอ พันสิบหก หรือเมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้วการบูรณะยังคงดำเนินต่อไปโดยหอคอยปราสาทสร้างเสร็จในปี
แต่
สองพันยี่สิบเอ็ดไปเยี่ยมชมปราสาทคุมาโมโตะเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ควรพลาดเพื่อสัมผัสความแข็งแกร่งและประวัติศาสตร์ของป้อมปราการอันเป็นสัญลักษณ์แห่งนี้ผมเดินชมบริเวณปราสาทการที่สร้างขึ้นใหม่และเพลิดเพลินกับเสน่ห์ของโลกเก่าและใช่แล้วผมจินตนาการถึงตัวเองเป็นขุนนางศักดินาที่ปกครองแผ่นดินแห่งนี้ไปแล้ว
การ
<laughs>
ในทริปวันที่สามเราจะพาทุกคนไปเที่ยวทากาชิโฮเกียวและผ่านถนนต้นหญ้าบนหินภูเขาไฟอาโซและอีกหลายสถานที่ที่อยากให้ทุกคนได้รับชม
ติดตามชมวันที่สามจากนี้ไปจะยิ่งสนุกขึ้นเรื่อยๆลองติดตามแล่ตากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตข้อมูลใหม่ๆจากช่องของผมเจอกันคลิปหน้า